สวัสดีครับ อยู่กับผมอากิจคนเล่นเกมนะครับ วันนี้กิจจะมาตีด่านกู่หลง ปูกระดูกนะครับ ในชั้นสุดท้ายเนาะ ลองใช้ทีมนี้ดู แล้วก็เล่นแบบปล่อยออโต้นะฮะ
咆哮吧！
ติดสตันเลยอ่ะ
火焰熊熊燃烧！
香肠环保，
我会保护我爱的人。
เขาได้บัฟหมดอ่ะ
万物魂灵咒，
解毒小腊肠，
白虎魔神变，白虎烈光波。
อาอินจะตัวรับ damage เนาะ โอเคงั้นเดี๋ยวลองใหม่
七宝真言，
เพราะว่าอะไรรู้ไหม หลงเราโดนติด stun turn แรกไง
幼虫小计，
七宝之玉，
มาโดนดูดอกนี้ดู
将被痛苦淹没。
吃了我的肠，打架就
来一场堂堂正正的对决，无效狂风袭。力量在涌动，
还要挣扎吗？香肠环保，
来年复苏，
ไม่น่าผ่าน
七宝真言，必胜。
<laughs> เอาใหม่ ลองรีไปครับ
流转吧，七宝光华。
的光华即将绽放。
吃了我的肠，打架就更强。
无效狂风起，来一场堂堂正正的对决。
เจาะเกาะ
旱地擎天锤，以角之势，
แบบนี้คือผ่านแน่ๆแล้วครับ โอเค
七宝真言，
<laughs>
必胜。
มันต้องรีครับ
香肠环保，
白虎烈光波，
เรียบร้อย เหลือกู่หลงตัวเดียวละ
幼虫小计，
จบละ สบาย
破灭。
จบครับผม ผ่านเรียบร้อย วู้ โอเค เรียบร้อยจ้า ผ่านแล้ว ได้กระดูกให้ปูกระดูกแล้วนะฮะ โอเค งั้น โอเค กิจจะพามาดูนะครับว่าใช้ตัวละครอะไร แล้วก็วงแหวนอะไรนะครับ สำหรับด่านนี้ด่านสุดท้ายเนาะ ก็ ถังห้าวเลยครับ ตัวไฮไลท์ก็คือ แมงป่องเสือ แมงป่องเสือนะครับ ส่วน กระดูก ชิ้นนี้ก็ ไอวงแหวน5กับ6นี่ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ แต่ให้ดีก็เน้นไปทาง เนี้ยทำ damage มองข้ามนะครับ ใส่เป็นป่องคมกล้านะครับ ส่วนตัวที่2ใต้มู่ไปก็จะใช้วงแหวน เสือเสือป่องป่องนะครับ ก็คือ1122นะครับ ก็ เหมือนกันไอ้นี้ยังไม่ได้ปลด skill 6เลย <laughs> skill วิญญาณ6ยังไม่ได้ปลดเลย โอเค มาดูนิ่งหลงหลงนะครับ หลงหลงนะครับ ใช้ เต่าเต่าเอ้ยไม่ใช่สิ โล่โล่โล่ดอกไม้ก็คือ2221นะครับ ส่วน เป็นกวางอย่างรู้กับเต่าดำบุกค่ายนะครับ นี่ ส่วนปู ตุกุป๋อนะครับ ใช้เป็น skill แหวน งูแมงมุม งูแมงมุมนะครับ แล้วก็อ้าวซือขานะครับ ก็จะใช้เป็นวงแหวน โล่ดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดติดตาม ผมด้วยแล้วกันนะครับ กับผมอากิจคนเล่นเกมนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สวัสดีนะครับ